โจรสองพี่น้องงัดบ้านหรูได้เงินแค่ ยี่สิบห้า บาทฆ่ารัดคอคนเฝ้าบ้านดับอนาถทั้งที่เป็นผู้มีพระคุณ โจรสองพี่น้องงัดบ้านหรูได้เงินแค่ ยี่สิบห้า บาทฆ่ารัดคอปิดปากคนเฝ้าบ้านดับอนาถ ทั้งที่ผู้ตายเป็นผู้มีพระคุณให้เงินซื้อข้าวประจำ เจ็ด กรกฎาคม หกสี่ ที่บ้านโคกล่ามม สอง ตสาวัตถีอ เมืองจอขอนแก่นพันตำรวจเอกสุรศักดิ์มโนมัยผู้กำกับการสภ.บ้านเป็ดพันตำรวจโทสุทัศน์ไพรบูลย์รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.บ้านเป็ดพันตำรวจโทประเสริฐตุ้มฉิมรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.บ้านเป็ดควบคุมตัวนายอนันต์อายุ สามสิบ ปีและน้องชายนายปัทวีกาอายุ สิบแปด ปี เข้าทำแผนประกอบคำรับสารภาพฆ่านายประเสริฐอายุ หกสิบห้า ปีชรัฐบาลบ้านโคกล่ามเสียชีวิตภายในบ้านม สอง ตสาวัตถีอ เมืองจอ ขอนแก่น สืบเนื่องจากเมื่อเวลา สี่นาฬิกา ตำรวจสภ.บ้านเป็ดได้รับแจ้งจากนายยุทธนาอายุ สี่สิบหก ปีผู้ใหญ่บ้านโคกล่าม พบนายประเสริฐเสียชีวิตภายในบ้านหลังดังกล่าว ตำรวจจึงได้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมติดตามผู้ต้องสงสัย เสี่ยงหลังจากตำรวจทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จได้มีญาติของผู้เสียชีวิต พยายามเข้าไปทำร้ายผู้ต้องหาแต่ทางตำรวจได้รีบนำผู้ต้องหาขึ้นรถออกไป และยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพจุดที่สองคือบ้านของผู้ต้องหา การจับกุมครั้งนี้เนื่องจากทางผู้ใหญ่บ้านได้สงสัยผู้ก่อเหตุว่าจะเป็นนายอนันต์ เพราะก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาเคยเข้ามาขโมยเครื่องปั๊มน้ำจนถูกจับมาแล้วก่อนหน้านี้ต่อมา ตำรวจพร้อมผู้ใหญ่บ้านได้เข้าไปที่บ้านนายอนันต์พร้อมกับสอบถามนายอนันต์ จึงได้รับสารภาพว่าได้ร่วมมือกับน้องชายลงมือก่อเหตุร่วมกันฆ่านายประเสริฐจริง โดยได้งัดหน้าต่างบ้านเข้าไปหาทรัพย์สินมีค่าได้พระเครื่องสี่องค์และเงินสดจำนวน ยี่สิบห้า บาท ขณะที่ลงมาจากบ้านได้พบกับนายประเสริฐที่ลงมาเตรียมหุงข้าวจึงได้เกิดการต่อสู้กัน ก่อนที่ผู้ต้องหาทั้งสองคนจะใช้เชือกไนล่อนผูกคอนายประเสริฐจนเสียชีวิต หลังจากนั้นได้หลบหนีกลับมายังบ้านพักของตนเองก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมดำเนิน ด้านนางวรรณนาญาติผู้เสียชีวิตเล่าว่านายประเสริฐพี่เขยของตนนั้นมีนิสัยใจคอที่ดี เป็นที่รักของคนในหมู่บ้านจนกระทั่งเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุได้จ้างให้นายประเสริฐมาเฝ้าบ้านให้ เพราะก่อนหน้าผู้ก่อเหตุเคยเข้ามาลักทรัพย์ภายในบ้าน แต่เมื่อคืนเกิดเหตุญาติผู้เสียชีวิตผิดสังเกต เพราะไม่กลับมาหุงข้าวที่บ้านและมาตามที่นัดของเพื่อนที่จะเดินทางไปหางานทำในเวลาสี่นาฬิกา จึงได้เข้าไปดูที่บ้านพบว่าบ้านปิดไฟมืดและเปิดเปิดไฟฉายโทรศัพท์มือถือส่องเข้าไปในบ้านก็ต้องตกใจ เพราะพบนายประเสริฐนอนคว่ำหน้ากับพื้นพร้อมกองเลือดและได้แจ้งกับผู้ใหญ่บ้าน เพื่อเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่านายประเสริฐถูกฆ่ารัดคอเสียชีวิตจนทราบว่าผู้ต้องหาคือนายอนันต์ ยิ่งเจ็บใจเพราะนายอนันต์มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องเกี่ยวกับยาเสพติดลักเล็กขโมยน้อย และทำร้ายร่างกายคนในหมู่บ้านบ่อยครั้ง ขณะที่นายยุทธนาผู้ใหญ่บ้านโคกล่ามบอกว่าตนเองรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะนายประเสริฐผู้เสียชีวิตเป็นคนที่มีนิสัยดีคนทั้งหมู่บ้านรักใคร่ โดยนายประเสริฐรวมทั้งผู้ต้องหา เป็นคนในหมู่บ้านและรู้จักกันดีโดยเฉพาะนายอนันต์ นายประเสริฐมักจะให้เงินไปซื้อข้าวปลาอาหารตลอด แต่ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุฆ่าคนกันเองได้ เพราะเนื่องจากนายอนันต์มักเสพยาบ้า จึงทำให้เกิดอาการหลอนจึงได้ลงมือฆ่านายประเสริฐจึงอยากให้ภาครัฐมีการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจัง โดยเฉพาะยาบ้า